สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนไทโคกกาลจักรนะครับ วันนี้กับผมหมวดวุฒิจะพาทุกคนมาปีนขึ้นนะ <laughs> ต้นขนุนนะครับ บริเวณหน้าร้านเรานะครับผม มีขนุนอยู่2ลูกนะครับที่คาดว่าใกล้จะสุกแล้วนะครับ ส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับผมนะฮะเลยต้องเอาตัวช่วยมาช่วยปีนนะครับ เอาบันไดมาผูกไว้กับต้นขนุนแล้วก็ปีนขึ้นเลยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง กดแชร์ให้กระผมหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันมาโดยตลอด ติดตามชมทุกๆคลิปนะครับ คลิปนี้วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับนะฮะพาทุกคนมาปีนขึ้นนะฮะต้นขนุนเอาลูกขนุนที่กำลังใกล้จะสุกแล้วนะครับนะฮะขนุนต้นนี้เป็นขนุนที่ปลูกเองนะครับ บริเวณหน้าร้านเรานะครับ ก็สุกหลายลูกแล้วล่ะนะครับ เหลืออยู่ลูกนึงครับ พาทุกคนมาชมบรรยากาศแบบบ้านๆนะครับ วิถีชีวิตบ้านๆเรานะฮะต้องจับให้ดีนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมา <laughs> เพราะว่าบันไดก็รู้สึกว่าจะไม่แน่นนะครับ <laughs> เอาเกือบหลุดมือนะครับ พอดี <laughs> จับได้นะฮะ <laughs> ขอบคุณทุกๆกำลังใจก็แล้วกันนะครับ ที่ให้กำลังใจกับผมหมวดวุฒิหรือคนไทโคกนะครับนะฮะได้แล้วนะครับ2ลูกใหญ่ๆเลยนะครับ โชว์ให้ดู <laughs> นะฮะสำหรับคลิปนี้ให้ทุกคนโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่แล้ว